สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะมาดูดวงเป็นแบบหลายธาตุนะคะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ส่วนใครถ้ามีรู้ว่าดาวอาทิตย์อยู่ในธาตุดินนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าพลังงานสลับคุณเป็นคนของคุณก็สามารถสลับพลังงานได้นะคะ จากนี้นะคะ จากนี้ไป สามสิบ วันนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะ คุณและคนของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ฝั่งนี้ตัวคุณแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ คนของคุณนะ นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ นับไป สามสิบ วัน ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้นะคะ ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ห้าไม้เท้า พลังงานคนของคุณนะคะ Six of Wands นะ เขาบอกว่านะคะ energy ของคุณนะ ตอนนี้นะ น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังจะจัดการนะคะ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็น มีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงาน มีความวุ่นวายที่คุณกำลังจะต้องจัดการ มีบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องจัดการ อาจจะต้องจัดการเกี่ยวกับ ลูกน้องนะคะ ผู้คนนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือติดต่อสื่อสารคุณนะคะ อารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรก็ได้ต่างๆนะคะ เพื่อนๆนะ สิ่งนี้นะ ทีนี้มาดูซิว่าตัวคุณน่ะมอง คนคนนี้อย่างไรนะ ตัวเขานะมองคุณอย่างไร นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้ นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ พลังงานของเขานะคะ Six of Wands นะ เขาพยายามกับจะโฟกัสกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวตนของตนเองนะคะ พยายาม จะสร้างตัวตนนะคะ ให้ให้ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็จะพยายามบังคับอารมณ์ความรู้สึกของตนเองนะคะ ไม่ให้คิด ไม่ให้คิดมาก ไม่ให้ฟุ้งซ่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของตัวคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเขานะคะ ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา เช่นนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นใจผู้คนที่มันมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือตัวคุณเนี่ยนะไม่สนใจเขาหรือหันหลังให้เขาหรือมีปัญหากันนะคะ เขาก็รู้สึกว่าอยากจะเอาชนะนะคะ อยากจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นงาน ผู้คนที่มาวุ่นวายวอแวร์หรือตัวคุณที่ไม่ได้สนใจเขานะ เขาก็อยากจะเอาชนะใจคุณนะคะ เป็นสถานการณ์ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวคุณนะคะมองเขาอย่างไรช่วงนี้นะคะ Six of Swords นะการที่เดินออกมาไกลแล้วนะคะ เดินออกมาจากสถานการณ์ไกลแล้วในอดีตนะคะคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่สองถ้วยนะคะเป็นคนที่เจอหน้ากันกับคุณนะคะหรือเป็นพลังงานของความรักหรือคนรักหรือเนื้อคู่นะคะสิ่งที่คุณคิดคนได้เจอหน้าคนคนนี้คุณคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่สิ่งที่คุณมองนะ นะเหมือนว่าน่าจะมีอะไรที่คล้ายกันใกล้ เอ่อ เข้ากันได้นะคะเคมีเข้ากันอะไรแบบนี้ตอนที่เจอหน้ากันหรือเจอตัวนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆนะคะ อุปสรรคและปัญหาเนี่ยนะคุณได้เดินออกจากตรงนั้นแล้ว คุณไม่ได้ยึดสิ่งนั้นไปแล้วสิ่งที่คุณมองก็คือมันมันใช้เวลา เอ่อ สิ่งต่างๆเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะเหมือนคุณออกห่างจากคนคนนี้แล้วคุณไม่ได้เจอหน้าคนคนนี้และก็ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณอะมาอยู่ตัวเองคนเดียวได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ คนคนนี้นะคะไม่เหมาะที่จะ สิ่งที่คุณมองเขานะคือคนนี้ไม่เหมาะที่จะ เป็นความรักความสัมพันธ์หรือคุณไปอยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะเหมาะที่ให้เขาอะอยู่คนเดียวน่าจะเหมาะกว่าคุณก็เลยเฟดตัวของคุณออกมานะคะชาวธาตุดินนะ นะคุณมองเขาว่าเขาคงไม่ได้ต้องการความรักหรอกนะเพราะมันเหมือนมีอุปสรรคปัญหาเยอะมากมายและก็นะคะน่าจะ อยากสร้างตัวตนหรืออยากทำงานหาเงินหรืออยากใช้ความโสดของเขาเองมากกว่านะคะเนี่ยเหมือนว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะสิ่งที่คุณมองและรู้สึกนะคะไพ่ความรู้สึกจริงๆนะคะ นะคุณรู้สึกว่าความรักเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกเขาน่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะเลือกอาจจะเป็นความสัมพันธ์อาจจะเป็นงานอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นผู้คนหรือนะคะอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เนี่ยนะ สิ่งที่คุณรู้สึกนะคะคุณก็รู้สึกว่าเขาอะนะเอ่อเป็นคนที่เก่งนะนะอยากอยากจะควบคุม control ในความรักความสัมพันธ์นะนะอันนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกหรือความคาดหวังว่านะคนคนนี้มีความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกมีพลังงานราศีเมษราศีพฤษภเข้ามานะความรู้สึกคือคุณรู้สึกว่าเขาอะอยากจะจริงจังชัดเจนไหมถ้าไม่ได้จริงจังชัดเจนกับคุณเนี่ยนะคะคุณก็จะไม่ได้สนใจนะคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยหมอคิดว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ นะอยากจะเอาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกพอทำอะไรตามทำอะไรตามจุดประสงค์ของเขาและเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือจริงจังกับคุณนะคะเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่คุณรู้สึกนะคะเขาจะควบคุม control คนทุกคนไว้ภายใต้อำนาจของเขานะคะโดยที่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นพลังงานเก่าของคุณที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นะคะเพื่อนๆนะมาดูคนคนนี้สิสิ่งที่มองคุณและสิ่งที่เขารู้สึกนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะเก่งพูดจาสื่อสารแล้วก็เป็นคนที่ตรงชัดเจนนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณกำลังเรียกร้องความเป็นธรรมและยุติธรรมนะคะว่าการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะบางทีคุณอาจอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยที่ชัดเจนจริงจังจริงใจ นะเขาจะให้ความชัดเจนได้ไหมความเที่ยงธรรมความยุติธรรมการให้และได้รับต้องเท่าเทียมกัน คุณเป็นคนพูดตรงพูดจริงพูดชัดเจนนะคะ ไม่โกหกหลอกลวง แล้วก็พลังงาน Temperance แต่ณตอนนี้นะคะน่าเป็นสถานการณ์ที่ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ Temperance เนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว หรือคุณไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาแล้ว ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร และคุณไม่ได้รอคอยที่จะเอาความชัดเจนจริงจัง หรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมยุติธรรมคุณไม่ได้สนใจตรงนี้แล้วนะคะถ้าเขาไม่ได้ให้ความจริงจังชัดเจนกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะไม่รออยู่ตรงนี้ คุณตัดสินใจหรือคุณ คุณตัดสินใจไปแล้วว่าเขา นะเป็นคนที่คุณไม่สมควรที่จะคุยด้วยนะคะหรือจะให้พลังงานแค่เพื่อน หรือคุณกับเขาไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้ว คุณเปลี่ยนใจไปแล้ว ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากรอคอยความชัดเจนแล้ว คุณตัดสินใจหรือจัดไปแล้วว่าฉันไม่เอาแกแล้วอะไรแบบนี้สิ่งที่เขามองนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานสิ่งที่เขารู้สึกนะคะสามไม้นะ จริงๆเขาอะนะความรู้สึกของเขาเขาเสียใจนะคะที่นะคะ มันไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ ที่เขารู้สึกหรือตัวคุณหรือตัวเขาก็แล้วแต่นะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ให้มันไปในอนาคต หรือยังมีการรอคอยที่อยากจะติดต่อสื่อสารเป็นเพื่อนก็ยังดี หรือเป็นคนรู้จักหรือในอนาคตเนี่ยเขานะคะก็อยากจะเจอคุณอีกนะ แต่ตอนนี้สถานการณ์จากนี้ไป สามสิบ วันมันไม่เป็นใจ หรือเขาเสียใจที่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ให้สามารถให้ความชัดเจนได้ หรือเป็นเพื่อนหรือรักสามเศร้ารอสองสามคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พลังงานสามดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานไม่เป็นไปอย่างใจเสียใจความสัมพันธ์ไม่สามารถพัฒนาไปได้ หรือเขาทำงานในความสัมพันธ์ไม่ได้ดีพอนะคะเพื่อนๆหรือเขานะอาจจะมีเปิด choice เปิด option เปิดตัวเลือกทางเลือกแล้วก็ทำให้คุณเสียใจในความรู้สึกของเขาก็เป็นสิ่งนี้นะคะ พลังงานสามารถสลับได้นะคะว่าโอเคคุณไม่ได้สนใจที่จะรอคอยเขาแต่เขาก็เสียใจอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคต ซึ่งสิ่งที่เขาคิดและคาดหวังสิบเหรียญนะคะ มันเหมือนว่าเขายังคิดว่าตัวเขาเองอาจจะยังไม่มีความมั่นคงเพียงพอก็ได้ทำให้คุณเสียใจหรือเขาก็เสียใจว่ายังไม่ได้ให้ความชัดเจนจริงจังสิบเหรียญเนี่ยมันเป็น energy ของการที่คิดเรื่องเงินทองทรัพย์สินเงินทองหรือครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาที่เขาจะต้องไปดูแล take care ใช้จ่ายและเขาอะไม่สามารถที่จะเอาเงินนะคะเนี่ยเงินที่ส่วนนี้ที่จะให้กับตัวเขาเองหรือให้ครอบครัวที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีมากพอนะคะนะที่จะมาดูแล take care คุณหรือจะให้ความจริงจังชัดเจนในความรักความสัมพันธ์นะเขาก็เลยเสียใจว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปไม่ได้นะสิ่งที่คนนี้รู้สึกกับคุณนะคะชาวธาตุดินนะ ทีนี้มาดูซิว่าแนวโน้มนะในสามสิบวันนี้คนคนนี้คิดอยากจะทำอะไรบ้างไหมนะคนของคุณนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้ม outcome นะสามใบนะคะ สิ่งที่คนคนนี้อยากทำกับคุณนะ และเรามาดูว่าถ้าเขาบอกคุณได้วันนี้ ถ้าเขามีโอกาสได้พูดหรือได้บอกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีการติดต่อสื่อสารกันแล้ว ถ้าเขามีโอกาสได้พูดได้บอกหรืออะไรนะคะ สิ่งนี้เขาอยากพูดอยากบอกอะไร คุณอยากบอกอะไรเขานะ สิ่งนี้มันเป็นบทเรียนอะไรให้กับคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ King of Wands นะ จริงๆมันเหมือนนะคะ จริงๆบางทีเขานะคะ ถ้าในมุมมองตัวที่เขามองตัวของเขาเอง เขาคิดว่าตัวเขาอะนะ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ อยากจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าเกิดคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาก็คิดว่าเขาจะรออยู่ตรงนี้ หรือเขาจะยืนรออยู่ตรงนี้ หรือปกติ นะ คุณเป็นคนเข้าหาเขาไม่ใช่หรอนะคะ ผู้ชายของคุณคิดสิ่งนี้ เขาก็อยากจะให้คุณกลับมาตรงนี้ หรือเข้าหาเขาเหมือนเดิมนะคะ สิ่งเนี้ย สิ่งที่เขาอยากบอกว่า เหมือนว่าตัวเขาเองเขามีเสน่ห์อยู่แล้วนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย เขาไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไปหาใครหรืออะไรประมาณนี้ ก็มีคนมาเข้าหาเขาเยอะแยะอยู่แล้ว ปกติคุณก็เป็นคนเข้าหาเขาเองไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ก็อยากให้คุณมาเข้าหาเขาเองอะไรเงี้ย King of Wands นะคะ เหมือนว่าเขาคิดว่าเขามั่นใจในตัวเองว่าเขามีเสน่ห์ เขาทรงเสน่ห์ ใครๆก็ต้องสนใจเขารักเขาเนี่ยนะ เขาอาจจะแบบว่ามุ่งมั่นเรื่องงานของเขาก่อนก็เป็นไปได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เพราะ King of Wands เนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองคิดว่ามันมีความหลงตัวเองหรือเป็นโรค narcissist ด้วยนะคะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ หลงตัวเองว่าใครๆก็สนใจมี passion กับฉันนะ หรือเขาก็คิดว่าถ้า ตัวเขาอ่ะก็ยังมีความรู้สึกหรือมี passion หรือว่าอยากต้องการคุณแต่เขายังไม่ทำอะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะสิ่งเนี้ยเหมือนว่าเขาคิดเรื่องงานของเขามากกว่าอะไรแบบนี้มากกว่านะเหมือนว่าอยากประสบความสำเร็จทางการงานการเงินของเขาคิดแต่เรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะเพื่อนๆคือ คนเราอะถ้ามีความรู้สึกหรือมีไฟปรารถนาอะไรแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรแล้วอยากจะให้นะคะอีกฝ่ายหนึ่งอะวิ่งเข้ามาเพื่อทำงานในความรักความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งเนี้ยสิ่งที่เขาคิดนะคะเพื่อนๆเหมือนประหนึ่งว่าคุณเคยเป็นคนที่วิ่งเข้าหาเขาเองเพราะเขาก็หลงตัวเองมั่นใจว่าเขาก็เป็นคนเก่งนะเอ่ออยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาคุณก็มาเองสิอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาจะให้ความชัดเจนจริงจังจริงใจอะไรไหมไม่มันจะเป็นสิ่งเดิมถ้าคุณอยากมาเขาก็รออยู่ตรงนี้แหละแต่จะให้เขาทำอะไรเพื่อคุณไม่เพราะเขาจะทำอะไรเพื่อตัวเขาเองและครอบครัวของเขาหรืออะไรถึงแม้คุณจะเสียใจเขาเหมือนไม่ได้สนใจนะสิ่งเนี้ยสิ่งที่ไพ่บอกนะเพื่อนๆเนี่ยหมอรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้นะถ้าดินคุณไม่รู้เจอใครเข้าไปนะคะ นะส่วนคุณอยากบอกอะไรเขานะคะแปดถ้วยนะคุณบอกว่าเนี่ยนะแปดถ้วยเนี่ยฉันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะเพราะฉันเดินไปข้างหน้าแล้วนะจะไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้แปดถ้วยเหมือนว่าคุณอะไปจากเขาแล้วไม่ต้องรอเหมือนว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ต้องรอฉันหรอกฉันไปข้างหน้าแล้วนะหรือสิ่งต่างๆถ้าคุณจะรอคุณไม่ต้องรอหรอกคุณจะไปคุณจะคุณจะไม่กลับไปแล้วนะเพราะสิ่งเนี้ยมันทำให้ฉันเศร้าหรือเสียใจฉันไม่ควรจะย้อนกลับไปในอดีตหรือย้อนกลับไปหาเธออีกเนี่ยสิ่งเนี้ยที่คุณบอกเขานะ energy น่าจะเป็นที่เข้า เป็นพลังงานที่มาด้วยกันนะคะธาตุดินนะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เขาเหมือนอยากทำนะ คนคนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะเก้าไม้เนี่ยนะคะสิ่งต่างๆประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสิบ สิบดาบเนี่ยนะความเศร้าความเสียใจเขาไม่ได้ทำอะไรนะเก้าไม้เนี่ยนะคะแบบมันเหมือนว่าเขาเหนื่อยนะเหนื่อยกับสิ่งต่างๆที่เขาจะเริ่มต้นหรือท้าทายเขาจะต้องจัดการกับความเศร้าความเสียใจของตัวเขาเองเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองแค่นั้นมากกว่านะคะเพื่อนๆเหมือนเปิดโอกาสให้ตนเองเนี่ยรับความท้าทายใหม่ๆหรือเปิดโอกาสคุยกับคนใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เขาไม่ได้คิดจะคาดหวังหรือจริงจังอะไรนะคะเพื่อนๆสมมุติว่าถ้าเขาจะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหรือเขาถือคุณไว้ถ้าคุณจะกลับมาคุยคุณก็ต้องกลับมาเองเขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเนี่ยเด็กถือดาบเนี่ยนะมันมีความไม่ไว้วางใจมันมีความหวาดระแวงถ้าเกิดว่าเขาอยากจะคุยกับคุณในโอกาสหน้าหรือเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่คือคุณกับเขาก็จะคุยกันแค่ผิวเผินแค่ทักทายว่าเป็นยังไงสบายดีไหมแค่นั้นจะไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นเพราะมันเป็นแค่เด็กถือดาบนะคะเพื่อนๆนะแบบว่ายังไม่ได้รู้จักกันมากพอหรือดีพอนะคะและสิ่งนี้มันเป็นทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าอืมเหนื่อยเจ็บปวดเสียใจนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณกับเขาคุยกันเหมือนเคมีไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่ไม่ตรงกันนะความต้องการไม่ได้ตรงกันนะเขาอยากได้รับความท้าทายหรือพูดคุยกับใครที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุยคุยแป๊บหนึ่งแล้วก็จบนะคะคุยไม่นานแล้วก็จบไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันนะคะ เนี่ยเขาอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นฉาบฉวยมากกว่าหมอเชื่อว่าถ้าเป็นแค่คนคุยคือเขาไม่สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้สนใจที่จะแต่งงานด้วยอยากได้คนที่แบบเข้ามาหาเขาแป๊บเดียวคุยแล้วก็ไปคุยแล้วก็ไปเนี่ยเขาไม่ได้สนใจที่จะทำงานในความสัมพันธ์หรือจะรู้จักคุณมากกว่านี้นะคะเหมือนว่าเขาเจอคุณในที่ทำงานก็คุยแค่นั้นจบไปเขาไม่ได้สนใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคะเนี่ย เนี่ยคนคนนี้นะสิ่งนี้นะคะความรักครั้งนี้ The Lover นะเป็นบทเรียนของคุณนะคะคือความรักครั้งนี้นะมันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันทำให้คุณรู้จักว่าความรักเนี่ยก่อนที่เราจะให้ความรักใครอ่ะเราควรจะรู้จักเขาให้ดีให้ลึกให้นานนะคะความรักที่เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกเราอย่าให้ความรักหรือความรู้สึกกับใครไปง่ายๆโดยที่นะคะบางสิ่งบางอย่างคนคนนั้นไม่มีคุณค่าสมควรที่จะได้รับความรักจากเรานะคะอันนี้เป็นบทเรียนในความรักของชาวธาตุดินนะคะเอาละค่ะนะคะถ้าใครมีพลังงานที่ตอนนี้นะกำลังรู้สึกว่าไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะชาวธาตุดินถ้าใครที่อยากจะโอนยอดจองคิวดูดวงส่วนตัวตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเพราะหมอจะใช้เงินส่วนนี้ที่เป็นค่าครูปกติเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามสิบนาทีหมอลดราคาให้แล้วเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนใครที่อยากจะร่วมบุญโอนยอดเกินกว่านั้นคือเป็นร่วมบุญเงินของคุณแต่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือเป็นค่าครูที่หมอแจนลดให้นะคะเพื่อนๆนะ คนที่แอดไลน์ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ